Apple กำลังพัฒนาอุปกรณ์เสริมหลายอย่างที่เปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี-C รวมถึง MagSafe Battery Pack ที่วางซ้อนกันได้ iPad Air รุ่นที่ หก อาจเปิดตัวในเดือนตุลาคมนี้ตามรายงานจาก Bloomberg Apple เลือกใช้ชื่อ iPhone 15 Pro Max ไม่ได้ใช้ชื่อ iPhone 15 Ultra ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple กำลังพัฒนาอุปกรณ์เสริมหลายอย่างที่เปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี-C รวมถึง MagSafe Battery Pack ที่วางซ้อนกันได้ หลังจากเปิดตัว iPhone 15 ที่เปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี-C อุปกรณ์เสริมทั้งหมดของ Apple ที่จะเปิดตัวในอนาคตก็เปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี-C เช่นเดียวกัน เริ่มตั้งแต่เคสชาร์จสำหรับ AirPods Pro มีข่าวลือว่าจะเปิดตัวพร้อมกับ iPhone 15 ในสัปดาห์หน้า นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไป อุปกรณ์เสริมทั้งหมดของ Apple จะเปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี-C อ้างอิงจากรายงานของ Mark Gurman นักข่าวของ Bloomberg ซึ่งอ้างว่าตั้งแต่ปีหน้าจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวกับ AirPods รุ่นพื้นฐาน รวมถึงอุปกรณ์เสริมสำหรับ Mac พอร์ตชาร์จของ MagSafe Dual Charger จะเปลี่ยนจาก Lightning มาใช้ ยู เอส บี-C รวมถึง MagSafe Battery Pack และมีความเป็นไปได้ที่ Apple Watch Magnetic Charging Dock ซึ่ง Apple เลิกทำตลาดไปแล้ว จะได้รับการปัดฝุ่นใหม่ ด้วยการเปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี-C มาร์ค กอร์แมนยังอ้างว่า Apple มีแนวคิดนำเทคโนโลยี Daisy Chain มาใช้กับ MagSafe Battery Pack เพื่อวางซ้อนกันได้ และสามารถชาร์จ iPhone ได้หลายเครื่องแบบไร้สายในเวลาเดียวกัน และแน่นอนว่าจะต้องมีพอร์ต ยู เอส บี-C ด้วย นักข่าวจาก Bloomberg มั่นใจว่า Apple จะดำเนินการเปลี่ยนสายเคเบิลและอุปกรณ์ต่างๆ ให้รองรับ ยู เอส บี-C อย่างเร่งด่วน แต่ยังไม่เปิดตัวทันทีในปีนี้ ที่มา MacRumors iPad Air รุ่นที่ หก อาจเปิดตัวในเดือนตุลาคมนี้ ตามรายงานจาก Bloomberg กิจกรรม Wonderlust ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า จะมุ่งเน้นไปที่ Apple Watch และ iPhone รุ่นใหม่เท่านั้น และไม่เชื่อว่า Apple จะจัดกิจกรรมอีกครั้งในเดือนตุลาคม อ้างอิงจากรายงาน Mark Gurman นักข่าวจาก Bloomberg ในเดือนตุลาคมที่กำลังจะมาถึง Mark Gurman มองว่า Apple มีแนวโน้มที่จะเปิดตัว iPad Air รุ่นที่ หก แต่จะไม่มี iPad Pro รุ่นใหม่ เนื่องจากจะได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ในปีหน้า ช่วงเวลาที่เหลือไม่กี่เดือนของปีนี้ บางที Apple อาจจะทำตลาดเฉพาะ iPhone 15 Series Apple Watch Ultra สอง Apple Watch Series เก้า iPad Air รุ่นที่ หก และจะจัดโปรโมชั่นเพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่วางจำหน่ายอยู่ก่อนแล้ว สำหรับ Mac รุ่นใหม่ๆ ที่มีข่าวว่าจะเปิดตัวพร้อมกับชิป เอ็ม สาม นักวิเคราะห์หมิงฉือกัวคาดว่าจะไม่พร้อมเปิดตัวภายในปีนี้ ที่มา MacRumors Apple เลือกใช้ชื่อ iPhone 15 Pro Max ไม่ได้ใช้ชื่อ iPhone 15 Ultra ยืนยันโดย Bloomberg iPhone 15 รุ่นบนสุดของซีรีส์จะถูกเรียกว่า iPhone 15 Pro Max ไม่ได้ใช้ชื่อ iPhone 15 Ultra อย่างที่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้ ยืนยันโดย Mark Gurman นักข่าวจาก Bloomberg Mark Gurman เป็นหนึ่งในแหล่งข่าวที่เคยอ้างว่า Apple มีแผนนำชื่อ Ultra มาใช้กับ iPhone รุ่นพรีเมียม แบบเดียวกับ Apple Watch Ultra ซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่เกิดขึ้นในปีนี้ แต่มีความเป็นไปได้ที่จะได้ใช้กับ iPhone 16 Ultra ในปีหน้า โดยมีข่าวลือว่าจะมาพร้อมหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่กว่า หกจุดเก้า นิ้ว iPhone 15 Pro Max ถูกอ้างว่าจะเป็นรุ่นเดียวที่ได้รับการปรับปรุงกล้อง telephoto ให้สามารถซูม optical ได้สูงสุด หก เท่า ซึ่งจะไม่พบใน iPhone 15 Pro แต่ข่าวลือดังกล่าวเป็นเรื่องจริงหรือไม่ วันที่ สิบสอง กันยายนนี้จะได้รับคำตอบกันแล้ว มิงชีกัวเชื่อว่า MacBook รุ่นแรกที่ใช้ชิป เอ็ม สาม จะพร้อมเปิดตัวในปีนี้ มาร์ค กอร์แมนนักข่าวจาก Bloomberg เคยรายงานว่า MacBook รุ่นแรกที่ได้รับชิป เอ็ม สาม จะพร้อมเปิดตัวในเดือนตุลาคมนี้ โดยคาดว่าประกอบไปด้วย iMac รุ่น ยี่สิบสี่ นิ้ว MacBook Pro รุ่น สิบสาม นิ้ว และ MacBook Air รุ่น สิบสาม นิ้ว แต่ล่าสุดมิงจือกัว นักวิเคราะห์จาก ที เอฟ International Security ที่มีความน่าเชื่อถือเช่นกัน ได้ออกมายืนยันว่า Apple จะไม่เปิดตัว MacBook รุ่นใหม่ที่จะมาพร้อมกับโปรเซสเซอร์ เอ็ม สาม Series ภายในปีนี้ ที่มา MacRumors สมาร์ทโฟนหัวเว่ยเกือบได้ใช้เซ็นเซอร์ภาพแบบ Stack หลังจากหัวเว่ยเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียม Mate หกสิบ Pro Plus และ Mate เอ็กซ์ ห้า เมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา มิงชือกัว นักวิเคราะห์จาก ที เอฟ International Security ก็ออกมาเผยว่าหัวเว่ยมีส่วนสำคัญที่ทำให้ Apple มีความกระตือรือร้นมากขึ้น นักวิเคราะห์กล่าวว่าการกลับมาของหัวเว่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้บริโภค เนื่องจากจะทำให้ Apple เหมือนถูกบังคับให้ต้องก้าวออกมาจาก Comfort Zone และสร้างสรรค์วรรณกรรมเชิงรุกมากขึ้น และมีส่วนทำให้ iPhone 15 รวมถึง iPhone 15 Plus เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่ใช้เซ็นเซอร์ภาพแบบ Stack ซี ไอ เอส แต่ถ้าหากไม่ถูกแบนจากสหรัฐก่อนหน้านี้ สมาร์ทโฟนของหัวเว่ยควรจะเป็นแบรนด์แรกที่ใช้ Stack ซี ไอ เอส ก่อนปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งนี้มิงชือกัวเคยอ้างว่า iPhone 15 และ iPhone 15 Plus จะได้รับการปรับปรุงกล้องหลักด้วยเซ็นเซอร์ใหม่แบบ Stack ซี เอ็ม โอ เอส Image Sensor ซี ไอ เอส ของ Sony ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการถ่ายรูปในสภาวะที่ซับซ้อน เช่น ถ่ายภาพย้อนแสง ถ่ายภาพในอาคาร ถ่ายภาพในเวลากลางคืน ช่วยให้ได้ภาพคุณภาพสูง และช่วยลด noise ได้อย่างดีเยี่ยม AirPods รุ่นเริ่มต้นและ AirPods Max จะเปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี นอกจาก iPhone 15 ที่มีข่าวจะเปลี่ยนใช้พอร์ต ยู เอส บี-C นักข่าวคนดังจาก Bloomberg ยังเชื่อว่า Apple จะขยายพอร์ต ยู เอส บี-C ไปยังกลุ่มผลิตภัณฑ์ AirPods รุ่นเริ่มต้น รวมถึง AirPods Max อย่างเร็วที่สุดในปีหน้า มาร์ค กอร์แมนจากสำนักข่าว Bloomberg รายงานว่า Apple จะมีแผนนำพอร์ต ยู เอส บี-C มาใช้กับ AirPods รุ่นเริ่มต้น รวมถึง AirPods Max อย่างเร็วที่สุดภายในปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตาม Apple จะเริ่มนำพอร์ต ยู เอส บี-C มาใช้กับ AirPods Pro เป็นครั้งแรก โดยจะเปิดตัวพร้อมกับ iPhone 15 ในสัปดาห์หน้า แต่จะเป็นการอัปเกรดเคสชาร์จของ AirPods Pro เท่านั้น ยังไม่มีการปรับปรุงฮาร์ดแวร์ส่วนอื่น Google เริ่มปล่อยโฆษณา Pixel ภายใต้แคมเปญ Best Phone Forever ตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยนำเสนอสมาร์ทโฟน Pixel และ iPhone เป็นคู่หูเพื่อนซี้ที่มีบทสนทนาให้อมยิ้ม ซึ่งล่าสุดทั้งคู่ได้กลับมาสร้างรอยยิ้มอีกครั้ง โฆษณาใหม่ของแคมเปญ Best Phone Forever มีชื่อว่า Spa Day นำแสดงโดย สอง เพื่อนรัก Pixel และ iPhone ที่กำลังนอนเอนหลังพักผ่อนอยู่ในสปา จากนั้น iPhone ก็เริ่มชวนคุยถึงกิจกรรมครั้งสำคัญที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้ และบอกว่างานเปิดตัวเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ iPhone ถามว่ารู้ไหมว่าอะไรทำให้ฉันได้รับเสียงปรบมือในการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อ สิบหก ปีก่อน หลังจาก Pixel ตอบว่าสไลด์เพื่อปลดล็อก ทั้งคู่ก็หัวเราะกันคิกคัก ก่อนที่ iPhone จะเริ่มบ่นว่า ตอนนั้นเมื่อย้อนกลับไป พบว่าสมาร์ทโฟน Pixel มีหลายสิ่งที่ Apple ยังทำไม่ได้ แต่ท้ายที่สุด iPhone ก็มีฟีเจอร์ใหม่ที่พยายามเก็บเป็นความลับ อย่างไรก็ตาม Pixel เหมือนจะรู้อยู่แล้วว่าหมายถึงพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C จากนั้นโฆษณาก็ตัดจบด้วยการประกาศวันเปิดตัว Pixel แปด Series ในวันที่ สี่ ตุลาคมนี้ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ